ครับพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา ใน วันนี้พบกันวันพฤหัสสัปดาห์ที่34เทศกาล ธรรมดานะครับก็หมายถึงเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพิธีกรรมแล้วนะครับพระวาจาต่างๆนั้นก็จะถูกยกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ต้องเตรียมพร้อมที่จะต้องพบกับพระเจ้าซึ่งวันของพระเจ้าจะมาถึงอาณาจักรของพระองค์จะมาก็พูดถึงหมายถึงการที่สิ้นโลกนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ มีข้อคิดติดเตือนใจ ที่ดีที่จะทำให้เราได้ เตรียมตัวของเราอย่างดีนะครับพระวาจาในวันนี้นะครับก็มีเขียนไว้นะครับก็บอกว่า หลังจากนั้น ประชาชาติทั้งหลายจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาในเมฆ ทรงพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นประชาชาติทั้งหลายจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์ เสด็จมาในเมฆทรงพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่นะครับนักบุญลูกา บทที่21ข้อ27นะครับก็บันทึกไว้นะครับก็แน่นอน ถ้าอ่านแค่นี้เราก็คงจะ ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ แต่ว่ามันมีข้อบทความนะครับดังที่ได้บอกแล้วบอกว่าวันนี้ก็ พูดถึงภัยพิบัติในจักรวาลนั่นเองและการเสด็จมาอย่างรุ่งโรจน์ของบุตรแห่งมนุษย์ คือพระเยซูเจ้า ในบทในข้อที่25นั้นถึงข้อที่28นะครับถ้าเราอ่านครบตรงนี้เราจะเข้าใจมากขึ้นนะ25ก็บอกว่าจะมีเครื่องหมายในดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆชนชาติต่างๆบนแผ่นดินจะทนทุกข์ทรมาน ฉงนสนเท่ต่อเสียงกึกก้องของทะเลที่ปั่นป่วน มนุษย์จะสลบไปเพราะความกลัวและหวั่นใจถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในโลกเพราะสิ่งต่างๆในท้องฟ้าจะสั่นสะเทือน หลังจากนั้นประชาชนทั้งหลาย จะเห็นบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาในก้อนเมฆทรงพระอานุภาพ และพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่นะครับเมื่อกี้ตัวบทที่อ่านให้นะครับข้อ28ปิดท้ายว่า เมื่อเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เริ่มเกิดขึ้นท่านทั้งหลายจงยืนตรงเงยหน้าขึ้นเพราะในไม่ช้าท่านจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วนะครับ อันถ้าเราฟังทั้งหมด จากที่อ่านให้ฟังเนี่ยเราจะเข้าใจทันทีว่า ก่อนที่เหตุการณ์ ที่โลกนี้จะดับสูญหรือว่าที่จะสิ้นพิภพนั้นจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจะมี ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นว่าจะเปรียบกับมีสึนามิมีภูเขาไฟระเบิดมีพายุมีความทุกข์ทรมานความยากลำบากมีมหันตภัยต่างๆที่เกิดขึ้นมีเสียงในท้องฟ้าและอื่นๆนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณบอกเหตุว่า นะอาณาจักรพระเจ้าก็ใกล้เข้ามาแล้วนะก็ ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเตรียมแล้วนะครับ ในนี้ก็บอกว่า หลังจากนั้นหรือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้น เราจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาในเมฆพระเยซูจะเสด็จมาในเมฆ ทรงอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ ก็แน่นอนพระองค์เสด็จมาอีกครั้งหนึ่งดังที่เราได้สวดในบทแสดงความเชื่อมาเพื่อพิพากษามาเพื่อ ให้รางวัลลงโทษคนผิดให้รางวัลคนดีอะไรนั่นก็เป็นความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้เช้าวันใหม่ตื่นขึ้นมาเราฟังพระวาจาตรงนี้นะครับแล้วก็เรารู้สึกอย่างไรบ้างใช่ไหมเรา ได้นำข้อคิดคำเตือน จากพระเป็นเจ้าจากพระวาจานั้นเข้ามาเป็นอุทาหรณ์สอนใจมาทำให้เรารู้จักที่จะระมัดระวังตนเองในการเจริญชีวิต มากน้อยแค่ไหนเพราะจริงแล้วพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆความ อันตรายต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เสมอนะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนี่มีสงครามที่นี่ที่นั่นมีการขัดแย้งและอื่นแต่ว่าในนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นถึงเรื่องเหตุการณ์ธรรมชาตินะเหตุการณ์ธรรมชาติก็มีที่เราก็พบบ่อยๆนะ น้ำท่วมมีพายุมีภูเขาไฟ มี ลมพายุมาแล้วก็มี สึนามิที่เกิดขึ้น อันตรายต่างๆนี่ก็ที่เหตุตุรกีหรือที่ไหนที่มีเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับพี่น้อง อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วก็คงไม่ต้องเกรงกลัวอะไรจนเกินไปสำคัญก็คือเราพร้อมไหม เราเตรียมตัวเราพร้อมไหมเพราะเรารู้แล้วนี่คือความจริงนี่คือความเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นเพราะนั้นเมื่อเรา ถ้าจะฉลาดเราก็ต้องทำตนเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนกับ หญิงฉลาดที่เตรียมน้ำมันพร้อมอะไรทั้งที่เราได้เคยได้ยินได้ฟังไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่เคารพรักขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ทำให้ชีวิตของเรานั้นพร้อมที่จะ พบกับพระเบญเจ้า พร้อมที่จะอยู่ต่อหน้าพระเบญเจ้าและพร้อมที่จะ ให้การ รายงานถึงชีวิตของเราต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันขอพระพรนะครับในพระเบญเจ้าประทานกับเราในทุกๆวันนี้จะได้เป็นพระพรที่ทำให้เราได้ คิด ได้พิจารณาได้ปฏิบัติไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ว่าเพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อทำให้ผู้อื่นนั้นจะได้รับ ความ รักรับพระเมตตาจากพระองค์ด้วยนะและสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใกล้ตัวเราคนที่อยู่ในครอบครัวเราจะเป็นสามีภรรยาพี่ป้าน้าอาลูกหลานและอื่นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องแนะนำและดูแลซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ขอ พระพรของพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับพี่น้องทุกท่านและพี่น้องทุกท่านก็ได้ก้าวหน้าในความรักของพระองค์เสมอขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด